สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้รุจพากินพาทัวร์ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดเพลง ที่ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ วัดนี้เป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ แต่ถูกทิ้งร้างไป 200 ปี จนกระทั่งมาในปี 2527 ครูบาศรีนวลนะครับ ท่านปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่ที่เชียงใหม่ เกิดนิมิตไปว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มาทรงนิมนต์ท่านให้มาพัฒนาวัดนี้ครับ จนมาในปีพ.ศ. 2529 ท่านจึงธุดงค์มาจากเชียงใหม่ มาค้นหาวัดนี้จนเจอ และพัฒนาขึ้นมาเป็นวัดเพลง เมื่อครูบาศรีนวลท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ วัดนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปอีก จนมาในปีพ.ศ. 2553 จึงได้พัฒนาขึ้นมาเป็นวัดเพลง วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เมื่อท่านมาถึงที่วัดนี้แล้วก็จะได้พบกับพระอุโบสถสีชมพู สาเหตุที่พระอุโบสถนี้ทาสีชมพูก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 5 เพราะสีชมพูนั้นเป็นสีประจำของพระองค์นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในพระอุโบสถมีหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งเป็นพระประธาน มาที่วัดนี้แล้วนะครับ ท่านจะพบกับความร่มรื่นเงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ท่านที่สนใจจะมาเยี่ยมชมวัดนี้ ถ้ามาไม่ถูกไงมากับผมได้ครับ รุจพากินพาทัวร์ วัดนี้อยู่ที่ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ